Z T V.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกลับมาอยู่กับ Mercedes-Benz GLC กันอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับมาเป็นแบบ coupe แล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาดูรอบคันนะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่าก็เป็นดีไซน์ AMG จัดเต็มเลยนะมาเป็นสเกิร์ตด้านหน้า AMG นะครับแล้วก็กระจังหน้าตาของเขานะครับเนี่ยเป็นรูปดาวสามแฉกเต็มนะครับ ตั้งแต่ด้านล่างสุดขึ้นมาถึงบนนี่เลย ให้ไฟหน้าตัวท็อปมาเลยนะครับก็คือ digital light นะครับก็คือไฟหน้าตัวที่แพงที่สุดของ Mercedes-Benz ที่สามารถเลือกซื้อได้นั่นเอง ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นดีไซน์สเกิร์ตสปอร์ตของเขานะ ยางให้มา สองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบ สำหรับด้านหน้านะครับ แต่ผมว่าใครซื้อไปน่าจะเปลี่ยนยางกันซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าให้ Continental ตัวที่เป็น Eco Contact มา เห็นรถแบบนี้มันควรจะเน้นสปอร์ตซะมากกว่านะครับ ด้านข้างจะเห็นว่าหลักๆเนี่ยเหมือนกับ GLC เลยพอมาถึงเสา B ปุ๊บ มันจะลาดลงมาแล้วนะครับ ก็คือ GLC Coupe นั่นเอง มันเป็น SUV คันเดียวนะ ตอนนี้ที่ขายในไทยที่มีรุ่น coupe มาให้จาก Mercedes-Benz โดยตรงเลยนะครับ ด้านท้ายเป็นไฟกึ่งๆ ดีไซน์ light bar หน่อย แต่ไม่ใช่ light bar นะ มันเป็นแค่ตัวทาบสีดำแบบนี้นะครับ เป็นไฟ LED สองฝั่งนะครับ ก็เป็นที่จับเปิดแบบนี้เลยนะครับ เปิดมานะครับก็มีที่เก็บของที่ไซส์ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เก็บได้หลายอย่าง แล้วก็เปิด parcel shelf ด้านบนตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะนะครับ แล้วก็ตัวที่พับเบาะลงด้านหลังจะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถดึงลงได้แบบนี้ง่ายดายแล้วก็พับลงไปได้แบบนี้เลย เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบนะครับแรงม้าสูงสุดเครื่องยนต์เดี่ยวๆอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแต่เมื่อเวลาทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขับเคลื่อนไปทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับทำให้คันนี้วิ่งได้ไกลสุด หนึ่งร้อย กว่ากิโลเมตรเลยในแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ เก้า G Tronic นะครับต่อไปที่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนที่ผมพูดไปนะครับมาพร้อมกับ Off Road Mode ด้วยนะครับในเจ้า GLC Coupe ตัวท็อปแบบนี้ ขนาดแบตเตอรี่ของ New GLC นะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ AC ชาร์จได้เร็วสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับถือว่าเร็วใช้ได้นะครับพอเป็น DC นะครับตัวใหม่นี้ชาร์จได้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์เลย สามารถชาร์จได้เกือบเต็มภายใน ยี่สิบ นาทีเท่านั้นถือว่าเร็วมากๆนะครับ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้เขาเคลม WLTP อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลยนะ ถือว่าไกลอยู่เหมือนกัน ขึ้นมาด้านในของ New GLC นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะครับที่เปิดมานะก่อนหน้านี้นะครับถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับมีการปรับดีไซน์เป็นแบบ two step dashboard นะครับด้านบนอะไรต่างๆเป็นหนังนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบ turbine แบบนี้นะครับเป็นดีไซน์ของรุ่น C ทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแนววงกลมพร้อมกับตรงกลางตรงนี้นะครับตรงกลางจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับใช้งานง่ายได้มี Apple CarPlay Android Auto มาให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับเนี่ยดูพวก setting อะไรต่างๆนะครับโหมด Eco Assist นะครับพวกระบบ Safety นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีให้ครบครันเลยนะครับโหมดการขับขี่นะครับต้องบอกว่ามีหลายโหมดมากนะครับแต่พิเศษใน New GLC นะครับตัวท็อปจะมีโหมด Off Road มาให้นะครับเนี่ยเขาจะให้กด Active นะครับ เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ มันก็จะปรับเป็นโหมดออฟโรดทุกอย่างนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าพิเศษใหม่นะครับ ก็คือเวลาเราเข้าตรงออฟโรดตรงนี้มันจะเป็นออฟโรดแพ็กเกจนะครับ ให้มาในไทยเนี่ยจะเห็นเนี่ย position ของเรานะครับ จี พี เอส ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยให้ coordinate มาครบถ้วนนะครับ ฝั่งขวาให้แรงม้ารถยนต์ครบถ้วน รวมๆผมว่าในเจเนอเรชันใหม่ของ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเนี่ยมันจะมีความแน่นมากขึ้น แต่ไม่ได้สปอร์ต ไม่ได้แข็งแบบนั้น แน่นแบบสไตล์ Mercedes-Benz ซึ่งยังมีความ comfort ในนั้นอยู่ คันนี้ขับมาประมาณ หกพัน โลแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้น from reset สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กิโลนะครับ อยู่ที่ เจ็ด ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เป็น เจ็ดจุดสอง แล้ว ถามว่าประหยัดไหม ก็ไม่ได้ประหยัดมาก แต่รวมๆถือว่าดีมาก เพราะว่าตัว range การขับขี่เนี่ย Mercedes-Benz วิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวเลย ถือว่าดีมากใครนะครับที่สนใจ The New Mercedes-Benz GLC Coupe คันนี้นะครับ หรือว่า Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆ สามารถไปชมโชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ